สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวทอย นะ ในคลิปนี้เราจะมารีวิว Real Modification MaskingBrace ครับ หรือข้อมือแปลงร่างของ Maskman รุ่นโมสมจริงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานจากช่อง Nihonkuma Channel นะ เมื่อประมาณ สาม ปีก่อนเนี่ย ผมได้ส่งตัวฮาซาทริกเกอร์ไปคุณผู้ชม ให้เขาโมให้ แบบว่าตอนเวลาเราปั่นคันโยกเนี่ย มันจะวืบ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 มีไฟแบบอลังการงานสร้างเลย บี จี เอ็ม อะไร คุยไว้จัดเต็มมากเลยครับ สาม ปีผ่านไปยังเหมือนเดิมนะฮะ บอกเลยว่างานพี่งานน้องเนี่ย รอได้ก็รอนะครับ รอไม่ได้ก็ลืมไปนะ แต่ถ้าเป็นงานลูกค้าแบบนี้เนี่ย โอ้โห จัดเต็มครับผมทุกรายละเอียดนะ เดี๋ยวเรามาเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่เนี่ยก็ว่าจัดเต็มแล้วนะฮะ ถ่านอะไรไร้สาระนะ ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยไฟแรงป๊าบนี่ระบบแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องหาแหลมแหลมมาจิ้ม ไม่ต้องมีที่ขันน็อตนะครับ มือนี่แหละแงะเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นความต่างเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเดิมทีเป็นนาฬิกาดิจิตอลครับ นี่เปิดออกมา ตรงนี้จะเป็นนาฬิกาครับ และด้านบนสีฟ้าตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดปุ่มแฟลชนะ ก็จะมีไฟนะครับ ปิ๊งปิ๊งแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับ เพราะเขาได้จัดการโมใหม่แล้วนะฮะ ให้มันสมจริงแบบอลังการงานสร้างไฟล้านดวงเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ เป็นไง ใส่ใจ งานลูกค้านี่ใส่ใจ งานพี่งานน้องไม่เสร็จ สามปีก็ไม่เสร็จ ไม่ได้ติดใจอะไรเลย สำหรับตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ก่อนแปลงร่างนะครับ จะมีเสียงย่อยเป็น บี จี เอ็ม ครับคุณผู้ชม และ สอง โหมดแปลงร่างนะครับ ก็จะมีเสียงแปลงร่าง เสียง บี จี เอ็ม เสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ สาม คือโหมดเรียกหุ่นยนต์ครับ แล้วก็แถมให้อีกหนึ่งโหมดนะครับ คือโหมดคืนร่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นที่ตัว บี จี เอ็ม ก่อนเลยนะครับ เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ นี่ไอ้ที่มันเขียนว่า Flash เนี่ยนะฮะสามปีก็ไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าไปนอนกอดได้ยังไง ไม่รู้พี่นัททำอะไร เสียใจ อุตส่าห์ไว้ใจ ให้พี่นัททำ แต่พี่นัทไม่ทำ อ๋อขอโทษทีคิดดังไปหน่อยนะครับ แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะฮะ ก็จะมีสองเพลงนะครับสำหรับ บี จี เอ็ม ก่อนแปลงร่างนะครับแต่ถ้าเราจะแปลงร่างนะฮะเราก็เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ค้างนะครับ เสียงแปลงร่าง ชัดเจนนะ นึกว่า ซี เอส เอ็ม อวยซะขนาดนี้พี่ต้องทำฮาซาทิกเกอร์ผมแล้วนะต่อไปนะก็จะมีเสียงย่อยในโหมดแปลงร่างอีกนะฮะ ของเล่นชิ้นนี้เนี่ยผ่านไปกว่าสามสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมมันผลิตปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะฮะ Made in Japan ด้วยนะครับ สภาพยังสวยอยู่เลยอะ เดี๋ยวผมเอานี้เอาไปก่อนนะฮะจะเป็นตราบาปพี่นัทเกินไปเนาะ เสียงต่อไป เมื่อกี้เป็น instrumental นะครับแต่อันนี้มีเนื้อร้องนะฮะ เพลงมันยาวมากคุณผู้ชมผมก็ต้องตัดออกไปนะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะฮะเสียงต่อไปเลย โอ้โห มีซ่อนลูกเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ ไฟวิ่งวิ่งแบบนี้ตอนแรกคิดว่ามีไฟแค่สีเดียวนะ เสียงต่อไปนะ นี่แค่ลูกเล่นย่อยในโหมดแปลงร่างนะครับ ยังไม่ได้เล่นโหมดหุ่นยนต์เลยนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันคุ้มแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าน้องคนที่จ้างทำเนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับ หมื่นห้าหรือยังไงไม่รู้นะ มันจัดเต็มมากเลยนะ โอเคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดเรียกหุ่นยนต์แล้วนะฮะ อันนี้เนี่ยทางพี่นัทเขาการันตีมาว่าเป็น pattern ที่ยากที่สุดในการเขียนโปรแกรมเลยนะ เราก็มาดูความสำเร็จของเขากันนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนครับในลูกเล่นนี้นะฮะ
ターボランジャー発進。マスキーファイター発進。
マスキージェット発進。マスキーゼロ発進。
マスキータン発進。マスキードリ発進。合体ファイブクロス。完成。
โอ้โห พี่นัท สุดตรีนจริงๆว่ะพี่ พอสีไหนพูดเนี่ยไฟก็จะเปลี่ยนเป็นของสีนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเปลี่ยนทุกตัวจริงๆนะครับ แต่บางตัวอย่างเช่นสีดำเนี่ยมันก็ไม่มีสีที่เป็นไฟสีดำนึกออกไหมมันก็ต้องเป็นสีน้ำเงินไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มจริงๆสมคำล่ำลือนะ มาเล่นลูกเล่นย่อยกันนะครับ
グレートガン。サイロカッター。光電子ライザー。ファイナルオーラーバースト。
และนี่คือผลงานความสำเร็จของพี่นัท Nihonkuma Channel นะฮะ และก็ลูกเล่นสุดท้ายครับคุณผู้ชมคืนร่างนะ อืม เต็มอิ่ม เต็มอิ่มเลยคุณผู้ชม สุดยอดจริง ผมต้องขอขอบคุณน้องเจ้าของ Real Modification MaskingBrace ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอามารีวิวนะฮะ และก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและก็พี่นัทด้วยนะ และก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง Nihonkuma Channel ด้วยนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ